เออ
มันดูรัดคอไปอะ
รัดคอไปหมายถึงไม่หรืออะไร
<laughs>
โอ้ตัวพี่ฟ้องบังกล้องแบบเต็มเลยอะพี่ฟ้องอะแบบ
ฟอนต้องไปอยู่ข้างๆ
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออกล้องมาทีหลังกล้อง
คือใส่ไม้ให้แตมอยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมีการใส่ไม้ให้แตมอยู่
ต้องจัดเออ
เป็นไงเมื่อเช้ากินอะไรแตมป้าเน้นให้กินอะไร
ไลฟ์แล้วใช่ไหม
อีมูนอเมริกาค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินอะไรไปเฮ้ยแต่งตัวให้น้องเลยเดี๋ยวจะได้ทัน
วันนี้วัน นี้ปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสโล่งใจสุขสันต์สรุปวันนี้นี่วันอะไรคะเนี่ยทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ยหืม
แล้วก็ถักผมเปียให้น้องเลย
วันอะไร
วันลอยกระทง
เอ๊ะถักเปียก่อนไหมเพราะว่าถ้าใส่
ใช่เดี๋ยวช้า
อันนี้ไป เออแล้วแตมกินไอ้นี่ยังเนี่ยกินอะไรตอนเช้ายังเนี่ย
อิมมูนไปแล้ว อิมมูนโอเมก้า
ฮะกินอิมมูนไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวโปรโมทอิมมูนให้ป้าหน่อยดิอิมมูนคืออะไรไป
อ๋อสแตมกินที่ตั้งแต่ตื่นเลยเหรอ
ใช่
ตื่นเช้ามาก็กินเลยเหรอ
ใช่ก็คือเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายเขา
แต่เต็มหูเลยพี่เอาหู พี่เอาปาก มาชุดกับหูหนูอะ
เออพี่ขอโทษครับ
สแตมกิน
โทษครับ
มาตอนเช้าแล้วใช่ไหม
พี่ฟ้อง acting ดีๆ
อ๋อโอเคโทษครับ
แล้วพี่ฟ้องกินไอ้นี่ไปยัง
กินอะไร
พี่ฟ้องต้องกินตอนเช้าทุกเช้าคืออะไร
อ๋อยังครับยังครับ
เออแล้วเบต้าแม่แกะแล้วอ่ะมันอยู่มุมนู้น
อ้าว
พร้อมกันยังอ่ะ
โอเคกินเรียบร้อยแล้วอู้ กินเพื่ออะไรคะเนี่ย
ลูกไปกินตรงนู้นพี่ลูก
เอา
แกะกิน
ตอนทำว่า
อิม
กินโชว์ได้ไม่มีข้อ
ต้องกินค่ะ
ไม่มี
อิมมูนโอ
กฎหมายห้าม
เมก้าสาม
เมก้า 3เป็นไงลูก
อ่ะพี่ฟ้องกินกี่เม็ดเนี่ย
คุยไหม
อ้าวเราก็ยังไม่ได้กินเรากินเบต้าไปแล้วเรายังไม่ได้กินฮอทอนคิวเทน
อ่ะ
เราไม่ได้เป็นอะไรเราก็เกลือ
พี่ฟ้องนั่งเก้าอี้ตัวนี้ดีกว่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะได้นั่งยืดตัว พี่ฟ้องยืดตัวตรงๆอ่ะจะดี
ใช่
อ่ะ
ป่ะ
เอาเก้าอี้ไปครับ
ตอนนี้ อิมมูนโอเมก้า 3
เมก้าค่ะ
เอาก็เอา
เอาผักเปียให้จำนี่ก็ได้จะได้เดี๋ยวไม่ทัน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้หวีอย่าฟ้องครับ
เอา ผมกำลังกินไอ้นี่อยู่เดี๋ยวไปหาหวีมาก็ได้
นี่ไงพี่เนะ
นี่ มัน
วันนี้วันอะไรคะเนี่ยทำไมถึงแต่งตัวสวยขนาดนี้
จะวุ่นวายเนี่ย
วันลอยกระทงค่ะ
นี่
วันลอยกระทงเหรอคะตรงกับวันที่เท่าไหร่เนี่ย
เออ
วันเพ็ญเดือน12
พี่ฟ้องยืดตัวด้วย
15
วันนี้
อ่
15
เป็นวันที่ 15แต่
า
ค่ะ
ปีอื่นๆก็อาจจะไม่ได้ตรงกับวันนี้นะ
ต้องกลับวันฮาโลวีนมั้งฮะ
ยืดตัวตรงมันจะดีนะ
อ้าวขยับไปอีกหน่อย
วันฮาโลวีนวันที่3 เอง
ข ยับไปทางโน้น นู่นทางโน้น
เวลาถ้าตัวหนูวางตัวหนูวางเบาๆ
ขยับไปอีกขยับไป
เวลาที่เรายืดตัว
ขยับมาทางนี้ลูก
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
มันจะได้อยู่ที่กล้อง
มันจะยืนลำบาก
โอเคมา
เอออยาก
โอเค
เดี๋ยวเราถักเปียกันนะถักเปียเสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่ชุดไทยตื่นมาก็กินอิมมูนโอเมก้าเรียบร้อยแล้วน้องสแตมเก่งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฟ้องช่วยจัดตรงดู
พี่ฟองก็ถักเปียเป็นปะเนี่ย
เดี๋ยวแม่ไปเตรียมอาหารให้
ไม่เป็นนะ
ผักเปรี้ยวเบี้ยว
หนูอย่าเพิ่งพิงได้ไหมลูก เออ นั่งหลังตรงแบบนี้ละดีและโอเค มันดีมากเลยนะเนี่ยไหนร้องเพลงวันลอยกระทงร้องยังไงคะ
วันเพ็ญเดือน 12 ลอยกระทงเป็นตะลิ
นี่เอาไม้ใกล้ๆเอาไม้ใกล้ๆ
เราตั้งหลายใช้ ชาตุกันจึงวันลอยกระทง
กันที่
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญนกแก้ววันละ
ลำวง
ลงวันลอยกระทง
ลำวงวันลอยกระทง
ลงวงวันลอยกระทง
ลำวง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้
บุญจะส่งให้
ให้เรา
เราสุขใจเอาถัก
สุขใจ
โอ้ถักสวยจังเลย
นี่เอายางมันเลยนะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมเมื่อเช้าตื่นมา สิ่งแรกที่กินก็คืออะไรคะ
อีมูนโอเมกา
ยังไม่ได้กินโปรตีนเลยฟองชงโปรตีนให้หน่อยได้ไหมคะเนี่ย
อีมูนโอเมก้า 3
มันไม่ต้อง เอาแค่รับอีกได้
ชงให้หน่อยจะกิน
เออโอเค
มี
นี่ปูปีเลย
เอากล้องถอยไปอีกก็ได้จะได้เห็น
มีค่ะ
เออเดินเข้ากล้องเลย
สมมติ ขออีมูน 3มีอะไรบ้างอะ
ไม่ถอย กล้อง อะไรนะคะอิมมูนโอเมก้า 3เป็นยังไงนะคะ
แค่ 3มันมีอะไรบ้างอะ
มันมีอะไรบ้างพี่ฟ้อง มันมีเหมือนของผู้ใหญ่ไหมหรือว่ามันต่างกันยังไงนะ
มันก็มี มีส่วนผสมของโอเมก้า3มัลเบอรี่
บลูเบอร์รี่
อะเซโรล่าเชอรี่เท่าที่จำได้นะ
ลี
โอ้แต่ละอย่างนี่มันดีๆต่อภูมิคุ้มกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไหน
นะของพี่ยิม
หนูเอาขาขึ้นมาอีกหน่อยสิแล้วตอนนี้น้องฟองกำลังทำอะไรเนี่ย
ชมโปรตีนนะ
ชงโปรตีนให้พี่ยิมกินใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเพราะว่าพี่ยิมเนี่ย
อ๋อนี่คือถักเปียของโรงเรียน
ตัวเล็ก
นี่โชคดีนะชุดนี้ได้ใส่สองรอบเนาะ ทีแรกกะว่าจะขายแล้ว <laughs> ดีนะยังไม่ขาย
หนูไม่อยากทิ้งไว้
อยากเก็บไว้ เก็บไว้เพราะว่าหนูจะใช้แค่ไม่กี่รอบหรอก
มันเสียดาย
เสียอ่ะ
ลูกมันจะ
มันเสียดาย
รู้ไม่ใช่ว่าไปเสียดายหมายถึงถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็ขายต่อ แต่ทีนี้มันยังใช้ได้อีกรอบนึงโอเคอยู่
คราวที่แล้วใช้งานอะไรไปคะ
เขาไปเดินพาเหรดไง
อ๋อนี่น้องฟองเขากำลังชงโปรตีนใส่น้ำเยอะกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมคะ
เออน้ำน้อยไป
มันข้น
หนึ่งสกู๊ปนี่น้ำเท่านี้ก็พอ
เอาสกู๊ปครึ่งดีจะได้27 กรัมอะโปรตีนอะ พี่ยิมตัวเล็กตัวผอมไง
พี่
เอา
ยิมเขากินอาหารน้อยใช่ไหมก็เลยต้องอัดโปรตีนเยอะ
เออ
ตอนนี้กินมื้อเดียวอีกไหมเนี่ยเนี่ยน้องยิมเขากินมื้อเดียวไม่กินแล้วใช่ไหม
ยังอ่ะ กินเป็นบางวันแล้วแต่ อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ แต่ก็ทำ IF อยู่
ใช
ตกล่งใช้สกู๊ปครึ่งเนาะ
เราก็ทำเหมือนอดมื้อกินมื้ออย่างเงี้ย
นี่ทุกคนมีแฟน
โอ้อันนี้เยอะเลยน้ำ
ก็เป็นสกู๊ปครึ่งนะพี่ฟ้องอ๋อมันมีลูกๆอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นลูกนี่อ่ะไหนฟ้องทำท่าเช็คเข้ากล้องสิ
เออ มันเช็คก็ต้องปิดฝานะ
เช็คไหมอ๋อชงก็ได้
แต่เวลาปิดฝามันชอบกระชอกออกมาเนาะ
มันก็ชงก็ได้
พอมันกระชอกแล้วแบบ
เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นไงคะใส่สบายใช่ไหม
ตื่นเช้ามา รู้สึกยังไงบ้างลูกแตม เวลาตื่นเช้า
รู้สึกแต่จะต้องตื่นไปโรงเรียน
นี่ไม่ นี่ไม่
อะไรนะ
ต้องตื่นไปโรงเรียน
ไปเข้าส้วมพี่ฟ้องระบบขับถ่ายดีมากอะไปเลยลูกไม่ต้องขอหรอกไปเลย ตื่นเช้ามาแล้วเป็นไงนะ
จะต้องไปโรงเร
โรงเรี
ี
ไม่แล้วความ
ยน
ยน
รู้สึกของหนูอะสดชื่นเบิกบานก่อนเลยไหม
สดชื่นเบิกบานเลยนะ
ต้องส่งพลังงานดีๆออกมานะลูกเพราะโลกต้องการคนที่สดชื่น
มา
แล้วต้องแต่งหน้าเหรอ
ไม่ต้องเอาหลังขึ้นมา
ไว้รัดคอ
เอา <laughs> เอาแขนขึ้นมาค่ะ เยี่ยมเอ้ยสีอะไรเนี่ย
สีม่วง
แล้วมันถูกด้านไหมเนี่ย มันจะ
ถูก ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีวันนี้สแตมเขาไปโรงเรียนที่โรงเรียนให้ใส่ชุดไทยนะ แล้วชุดไทยอันนี้ก็หนูอย่าไปทำไม้ป้าแบบนั้นสิคะลูก เออหนูจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะยกแขนนะอืม
ปกตินะคะ
อืม
แล้วสบายมันต้องไปอยู่ข้างซ้ายยิม
นี่ไงข้างซ้าย
คือปกติเนี่ยเราก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอก
ถูกแล้วอ่ะนี่อ่ะ นี
แต่
่
ต้องทำให้
ได้แล้วมันยาวไปไหม
เออนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ยาวไป ยิมต้องทบ
มันต้องพบ
ต้องทบ
จะใส่กระโปรงมากกว่า
อยากใส่กระโปรงมากกว่ามีเหรอ
มันมีไหม
ไม่มี
อ๋อมันใช่มันเข้าห้องน้ำลำบาก
กระโปรงคืออะไรยังไงอ่ะ อ๋อผ้าถุงอ่ะเหรอ ไม่มี
ผ้าถุงมันไม่มี
มีจงกระเบนก็ถกลงเลยไง นี่แหละมันก็ลำบากนิดนึงอยู่ในวัฒนธรรมประเพณีที่เขาให้ทำอย่างนี้
คนสวยอ่ะ ใช่ วัฒนธรรมและประเพณีอันไหนร้องเพลงลอยกระทงอีกสักรอบหนึ่งสิ
ตามโลกเขาว่าทุกคน
วันเพ็ญเดือนสิบ
วันเพ็ญเอาไม้ที่ปากดิ
สองลอยกระทงเป็นตะลี
กะลิงเราทั้งหลายชายหญิง
เราตั้งหลายชาย สนุกกันที่วันลอยกระทง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอย
ลอยลอยกระทง
ลอยลอย
ลอยลอยกระทง
กระทง
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
กันแล้วขอเชิญ
ขอเชิญ
ยิ้มพี่ว่ามันจะ
น้องเกล
แก้ว
เริ่มไม่ทันโรงเรียนแล้ว
ออกมาลำ
ทุก
ทง
วง
คนเดี๋ยวอาจจะต้องเร่งรีบนิดนึงเดี๋ยวเอาให้ดูบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวยิ้มต้องกินโปรตีนด้วยนะบ้องชงให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ตื่นเช้ามานะคะหาบรรยากาศที่มันเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมเนาะเราก็ต้องตั้งสิ่งที่เราจะกินไว้
เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว
อันนี้คือสแตมตื่นมาปั๊บต้องกินเลยอิมมูนโอเมก้าคืออะไรไหนตอบป้าหน่อยสิ
อีมือโอเมก้า
คืออะไร เสริมอะไร
คือ เสริมภูมิคุ้มกันแข็งแรง
ทำไมเสียงมันเบาจังอะคะลูก
เสริมภูมิคุ้มกันแข็งแรง
เสียงแบบมีพลังหน่อยสิลูก
สูง ก็หนูไม่เสลดอยู่ในคอมันเอาออก
แต่ก็เสียงมีพลังได้เพราะสแตมสดชื่นแต่เช้า
มันเจ็บคอ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้นะคะตื่นเช้ามาก็สำหรับเด็กเล็กเด็กเล็กตั้งแต่ 6 ขวบลงมา6 5 4 3 2 1 ขวบได้เลย
ต้องกินข้าวไหม เสร็จแล้วเนี่ยต้องติดเข็มกลัด
นะ อันเนี้ย อิมมูนโอเมก้านะคะเผื่อใครมีลูกมีหลานเด็กเล็กแล้วช่วงนี้เวลาเด็กเขาไปโรงเรียนอ่ะ เขาก็จะไปเจอเพื่อนเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเราเสริมเกราะป้องกันไว้ จะช่วยในเรื่องของสมดุลลำไส้ช่วยบำรุงสมองช่วยภูมิคุ้มกันนะคะนี้ อิมมูนโอเมก้า ส่วนตัวเบต้ากลูแคนก็สำหรับทุกท่านที่ทานอยู่แล้วก็จะรู้แล้วนะว่าตัวเนี้ย สำหรับผู้ใหญ่ทุกคนทุกวัย ไม่เป็นโรคก็เสริมเกราะป้องกันได้นะคะ ส่วนตัวนี้
ต้องใส่อย่างนี้ทั้งวันเลยเนี่ย
ฮอทอนโฟนไฟกลูเทน
โอ้โหสวยมาก
นี่ก็จะเป็นโปรตีนนะเดี๋ยวนี้จะบอกทุกคนเวลาตื่นเช้ามาเนี่ย
จริงติดนี่ดีนะ
แต่ป้าติดบ้านอยู่มัน
ผมจะบอก
มีเข็มกลัดไหม
สวย
ตื่นเช้ามา
เออจังเลยค่ะ
พอ มาก็จะเจอเลย
ก็จะมีเข็มกลัดหน่อยนะ
แต่ตัวนี้ทานหลังอาหาร ตัวนี้ก็หลังอาหาร
เข็มขัดอยู่ไหน
แบบ
เข็มกลัดไงเข็มกลัด
เหมือนกับว่าเรา เอามาไว้ใกล้ๆมือเนี่ยเห็นแล้วจะกินซึ่งอย่างฟรองเนี่ย ยังต้องบังคับให้กินแต่อย่างของเด็กนี่มีวินัยกับการกินเพราะเรารู้ว่าเราจะกินพวกนี้ไปเพื่ออะไรนะคะ โอเคนะเดี๋ยวไปเรียนไม่ทันแค่นี้ก่อนนะคะ
บายสแตมสวัสดีค่ะ
สแตมบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บายน่ารักจังเลย